แล้วนิสัยที่พี่แก๊ปชอบหรือภูมิใจของตัวเองอะเอาเอาที่สุดเอาข้อเดียวคืออะไร
<laughs> โอเค มันคือมันมันคือ skill เมื่อสักครู่นี้
อ้าว
มันคือ skill ที่ เป็นคำตอบของคลิปที่แล้วก็คือ
ที่ซิ่งที่ซิ่งตอบว่าซิ่งไม่ชอบอะนะ
ใช่ แต่สิ่งที่พี่ชอบก็คือ พี่ชอบนิสัยตัวเองที่เป็นคนลองเลยทำเลย
อืมเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เออ <laughs> คิดเมื่อวานทำวันนี้แล้ว อย่างเงี้ย
ใช่
เออ อยากได้ปุ๊บทำปั๊บอะไรเงี้ย พี่รู้สึกว่ามันเป็นมันมันอาจจะไม่ดีในบางเรื่อง
เออ
เช่นมันอาจจะผิดพลาดเยอะ
อ่า
หรือมันอาจจะคิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ย
อืม
แต่สิ่งที่พี่ชอบคือ พอมันทำแล้วอ่ะพี่สบายใจ พอมันลุยไปแล้ว
อืม
พี่นอนหลับ เพราะว่าสิ่งที่คิดมันได้เริ่มทำอย่างน้อยๆคือ
อืม
มันก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราลอง มันใช่อย่างที่เราคิดไหมอย่างอย่างน้อยมันทำให้เราปรับตัวได้เร็วขึ้น
อืม
เออ แล้วเราก็ได้คำตอบให้กับตัวเองเร็วขึ้น ซึ่งคำตอบเนี้ย
อืม
มันอาจจะไม่มีใครเคยตอบบนโลกใบนี้ แต่เราหาคำตอบด้วยตัวเอง
แสดงว่าพี่แก๊ปไม่กลัวที่จะพลาดพลาดก็พลาดแล้วเอาใหม่อย่างนี้ปะ
อืม
อื
แต่แต่คือมันก็ใช้คำว่าคำว่าถามว่ามีกลัวพลาดไหม
ม
พี่ก็ยอมรับว่ามีพี่มีกลัวพลาด แต่แค่มันเป็นความพลาดที่เรายอมรับได้
อืม
กับบางเรื่องอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะ เราอาจจะยอมรับไม่ได้กับความผิดพลาดนั้น เราก็แค่ไม่ลอง
อ่า
หรือไม่อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือว่าพี่จะทอนว่า อ๋อ ถ้าเกิดเป้าหมายเนี้ยแม่งใหญ่มาก อยากทำสิ่งนี้ใหญ่มาก
อืม
แล้วเราอาจจะกลัวพลาดในสิ่งนั้น เพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปปุ๊บมันความเสี่ยงมันเยอะพี่ก็ใช้วิธีการทอนความใหญ่นั้นนะสมมติเต็มเต็มสิบ
อืม อืม อืม
ทอนให้มันเหลืออย่างละหนึ่ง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 เอาวะ
อืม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 
แล้วก็ทำทีเล็กๆเล็กๆเล็กๆ
อ่า
แต่ถ้าเกิดทำทีเล็กๆไปสักสามชิ้นน่ะเราจะกล้ายอมรับกับความผิดพลาดระดับสเกลสิบได้ มันไม่จำเป็นต้องรอทำหนึ่งสองสามแล้วไปถึงสิบอ่ะจะหนึ่งสองสามปุ๊บอ๋อครั้งที่สี่อ่ะมันคืออาจจะทำครบเต็มเต็มสิบแล้วก็ได้
อืม
ซึ่งสิ่งนี้มันคือโครงการรู้ตังปังเนี่ยที่เราคุยเคยทำกันทำด้วยกัน
ทำไมอยู่ๆเขาก็กลับมาที่การขายของ <laughs> แต่จริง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 เออเออ
ไม่ได้ขายของแต่มันคือแต่แต่จริงๆเห็นภาพไหมเพราะว่าตอนแรกเราไม่กล้าที่จะทำสิ่งใหญ่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไปแล้วจะมีมีคนมาซื้อหรืออยากให้เราทำหรือเปล่าด้วยซ้ำ
เออแต่เอออันนี้จริงอันนี้จริงมากเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ
แต่เราลองทำเล็กๆก่อนอ่ะงั้นลองชวนมาทำหลักสูตรด้วยกันสิอ่ะ งั้นลองไปขายของดูซิ ลองไปขอขอโอกาสในการสอนดูซิแล้วแม่งเห็นไหมพอเราทำสามอย่างเสร็จปุ๊บอ่ะ
อ๋อ
สี่ห้าหกมันไม่ต้องทำแล้วนะ มันวิ่งมาหาด้วยซ้ำอ่ะ
อ๋อ เออจริงจริงด้วยอ่ะเราไม่ต้องกระโดดไปที่สิบเลยทันทีก็ได้นี่นาเนาะเรากระโดดลงไปลองทีละหน่อยแล้วแบบพอมั่นใจหรือปรับได้มากขึ้นเราค่อยลุยต่อแบบอันที่ใหญ่ขึ้นก็ได้
เนอะ ใช่ อืม
เออจริงด้วย